สวัสดีครับวันนี้เรามาเฉลยแนวข้อสอบท้องถิ่นเพื่อเตรียมสอบท้องถิ่นในรอบต่อไปสำหรับวันนี้เรามาเฉลยข้อที่141กันข้อที่141โจทย์ถามว่าคำขึ้นต้นลงท้ายสำหรับบุคคลธรรมดาข้อใดกล่าวถูกต้องช้อยมีดังนี้กไก่กราบเรียนขอแสดงความนับถือขอไข่เรียนขอแสดงความนับถือ คอควายเรียนขอแสดงความนับถืออย่างยิ่งงองูถึง ขอแสดงความนับถือ จอจานเรียน ขอแสดงความนับถืออย่างสูงข้อนี้ตอบข้อไหนครับข้อนี้ตอบข้อขอไข่นั่นเองก็คือคำขึ้นต้นใช้คำว่าเรียนคำลงท้ายขอแสดงความนับถือนั่นเองนะครับอธิบายขยายความให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณพ.ศ. 2526 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่4 พ.ศ. 2564 ในภาคผนวก ที่2นะครับภาคผนวก2คำขึ้นต้นสรรพนามคำลงท้ายในหนังสือราชการและคำที่ใช้ในการจ่าหน้าซองนะครับ ย่อมาเลยนะครับก็คือช่องที่1ก็คือ ผู้รับหนังสือคำขึ้นต้นช่องที่2คำขึ้นต้นสรรพนามคำลงท้ายคำที่ ใช้จ่าหน้าซองนะครับ เป็นข้อ3ใหญ่นะครับข้อ3เป็นบุคคลธรรมดาบุคคลธรรมดา แยกเป็น 3.1 นะครับประธานองคมนตรี นายกรัฐมนตรี ประธานรัฐสภาประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติตามหนังสือนะครับ สำนักงานนายกรัฐมนตรีด่วนที่สุดที่นร 0106/ว 1387 ลงวันที่ 8 ตุลาคม 2557 นั่นเองนะครับแล้วก็ประธานสภา ผู้แทนราษฎร ประธานวุฒิสภาประธานศาลฎีกาประธานศาลรัฐธรรมนูญประธาน ศาลปกครองสูงสุดประธานกรรมการการเลือกตั้งประธานกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ประธาน กรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ประธานตรวจเงินแผ่นดินหรือผู้ตรวจการแผ่นดินอัยการสูงสุดรัฐบุรุษนะครับ เหล่านี้นะครับ ใช้คำขึ้นต้นด้วยคำว่ากราบเรียนนะครับ สรรพนามก็ได้แก่ข้าพเจ้า กระผมผมดิฉันท่านนะครับ คำลงท้ายของหนังสือก็คือใช้ขอแสดงความนับถืออย่างยิ่งนะครับ คำที่ใช้จ่าหน้าสองก็คือกราบเรียนนั่นเองนะครับ แต่ในข้อสอบถามบุคคลธรรมดานอกเหนือจาก 3.1 ก็คือคำขึ้นต้นคือใช้คำว่าเรียน สรรพนามก็คือข้าพเจ้ากระผมผมดิฉันท่าน คำลงท้ายของหนังสือก็คือขอแสดงความนับถือนะครับ คำที่ใช้จ่าหน้าซองก็คือคำว่าเรียนเหมือนกับคำขึ้นต้นนั่นเองนะครับ ท่านก็จะเห็นภาพว่า บุคคลธรรมดาก็จะแยกเป็น 3.1 ก็คือ ตำแหน่งสำคัญสำคัญนะครับใช้คำว่ากราบเรียนนะครับแล้วก็คำลงท้าย ใช้ คำว่าขอแสดงความนับถืออย่างยิ่ง แล้วก็คำที่ใช้จากหน้าซองก็คือใช้คำว่ากราบเรียนสำหรับบุคคลธรรมดาที่ไม่มีตำแหน่ง นะครับก็คือใช้คำว่าเรียนนะครับ ขอแสดงความนับถือนั่นเองนะครับ ในข้อ 141 จึงตอบข้อขอไข่นั่นเองท่านสามารถติดตามชมการเฉลยแนวข้อสอบในช่องทาง YouTube นะครับชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมย์แบ่งปันความรู้สู่ความก้าวหน้าและก็ชื่อ แนวข้อสอบท้องถิ่น โดยประพันธ์ เวารัมย์นะครับอีกบัญชีหนึ่งนะครับ และก็ช่องทาง TikTok นะครับชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมย์ ในช่องทางภาษาอังกฤษก็ชื่อบัญชีว่า @ประพันธ์2523นะครับ ท่านสะดวกช่องทางไหนก็สามารถติดตามชมการเฉลยแนวข้อสอบในข้อต่อๆไปได้สำหรับวันนี้เราเฉลยข้อที่141ไว้เพียงเท่านี้ วันนี้สวัสดี